แล้วมึงจะแก้มันยังไงอะก็เนี่ยกูดิ้นมาว่ามันกลัวผีมากมึงก็ชวนมันเล่นซ่อนแอบดิแล้วกูอะจะเป็นหลอกเป็นผีให้แม่งกลัวตายหาไปเลยแล้วมึงคิดว่ามันจะเล่นด้วยเหรอมันําไปแก้งมันหรอมั้ง <S <S เฮ้ยเล่นอยู่แล้วก็มันอยากมีเพื่อนมานานแล้วไม่ใช่เหรอเออเออแล้วมึงจะชวนใครมาเล่นด้วยอ่ะก็เนี่ยเดี๋ยวชวนเพื่อนๆแล้วก็ไอเมย์เล่นก็ได้มึงเล่นหลอกเงี้ยเล่นซ่อนแอบเหมอนปะ ลุกได้ไรวะเออเดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละพี่ชาวันนี้ยเล่นซ่อนแอบ,บกันปะพอดีคนมันไม่ครบอะ่ะเอมเล่นนานไหมอะ่ะไม่นานหรอกเดี๋ยวเราอะ่ะไปชวนเพื่อนเพื่อนเรามาเล่นด้วยนะอมไม่เฮ้ยเ,เล่นเถอะเพื่อนกันน่ะก็อไ,ได้ ล้องดวงใจเราไว้ให้คงมั่นร้อยรวมกันดกตะวันแสงสองสู่ฝฟาฟันสร้างฝันอันเรื่องร้องสมใจพองพี่น้องของเราเขาเป็นแรงแสงไฟไปทุกที่ เที่ยวปัจจีทรงสแสดงแสงเงาเจ้านกน้อยร่ำร่ามาเบาๆกินลำนาที่เรายังฟังใจแล้วกับปัญญายังวะพูดเย็นเนดียเเ๋ยวก็สุดท้ายแล้วนะ่ะพูดไม่ถ่ายกลับบ้านอนะ่ะถ้าไม่อยากกลับบ้านกันผมมีอะไรมาเสนอหาเล่นเล่นกันว่าเล่นไหนอ่า เย็นๆแบบนี้ซ่อนแอบเท่านั้นเ้จไม่รีบแบบวันใช่ไหมมาเอางี้เดี๋ยวเราจะแอบกันแค่บริเวณนี้โอเคปะแค่บริเวณตึกกิจกรรมมาโน้ออกกันโน้ยออก

but near ออกมาออกมาไม่เจอเร็วจังอ่ะแอบโง่ขนาดนี้ใครจะหามไม่เจอแอบโง่อะไรกูแอบโคตรยากอะ่ะไปลงไปเราข้างล่างไป คุแข้งเล่นเฉยๆเห็นหน้ากูเป็นผีไงถูกใจ่างขนาดนั้นกูจะช็อกตายแล้วเนี่ยโอ้แม่คนเอ้ถ้ามึงช็อกตายกูหามึงส่งโรงพยาบาลไปแล้วนู่น่ะเฮ้ยแล้วมึงแอบอยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะกูอยู่คนเดียวมานานแล้วร้อนจิบหายไม่มีใครไม่มีเอองั้นมึงก็ไปเออดูไวเอง ทีป้องเอา้าอะไรของมึงเนี่ยไอ้ยองตื่นป้องอืออะไรของมึงเนี่ยเขาให้เล่นซ่อนแอบเป็นให้มาแอบหลับกูง่วงอะมึงหานานชิบผายเลยความผิดกูเหรอลงไปรอข้างล่างเลยไปไอ้อหาเลย อ,อะไรของพวกเนี้ยไม่สนุกเลยอะไรไอ้เฮียอับจะตายขนาดนีน้ร้อนมากอย่างนี้ยอยู่ข้างในนั้นกันได้ไงวะอะไรนี่กูรู้ว่าร้องขนาดนี้นะกูออกมาให้พวกโป้งแล้วอีกคนก็หลับคนก็นอนเดี๋ยวกูไปหาตะวันก่อนนะน่าจะอยู่ในห้องน้ำหญิงอะ่ะ ลงไปล็อกข้างล่าง วันนี้มันจะหากูเจอไหมเนี่ย<ๆ>ล้วงกระยากเชี่ยห้าโมงกว่าแล้วเนี่ยกูไม่แอบแม่งแล้วกูออกไปดีกว่าอา้ามันหาก,กูไม่เจอเลยนี่เป็นอะไร อะไรของพวกมึงเนี่ยวันนี้กูเล่นไม่สนุกเลยไอ้สองตัวนี้แม่งก็เล่น,นไมไดก็ไม่รู้พวกมังพวกมังไอ,พอ้อพผอ่ไอ้ไผ่ชื่อหายชื่ออะไรเนี่ยหาไม่เจอเองอะมันไมใช่ขวกูบอกว่ามันไม่ใช่ขวกูอยู่นี่ขอบคุณนะที่ชวนเรากลับ